สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ สัมผัสสยอง ถ้าใครถามเราว่าเชื่อเรื่องผีไหม เราจะตอบว่าเชื่อเลยค่ะไม่ต้องคิด เพราะเราเคยเจอกับตัวเองในคืนที่เราเกือบตาย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีก่อน เราชื่อแพรตอนนั้นเราอายุยี่สิบห้าปี ทำงานออฟฟิศในตัวเมืองเป็นพนักงานประจำที่ชีวิตวนอยู่กับการตอกบัตรทำโอทีแล้วกลับห้องไปวันๆเย็นวันนั้นเป็นวันศุกร์เรากับเพื่อนในแผนกนัดกันไปกินข้าวเลี้ยงส่งพี่คนหนึ่งที่จะลาออก ร้านอยู่ค่อนข้างไกลหน่อยออกจากตัวเมืองไปนิดหน่อยใกล้กับชายป่าเหมือนร้านลับที่เพื่อนแนะนำกันมา บรรยากาศตอนกินก็สนุกดีนะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย กินกันหัวเราะเฮฮา สั่งหมูจุ่มเต็มโต๊ะตบท้ายด้วยเบียร์กระป๋องนิดหน่อยไม่ถึงกับเมา แต่พอเลยสี่ทุ่มครึ่งเพื่อนคนอื่นก็เริ่มทยอยกลับกัน บางคนมากับแฟนบางคนอยู่ละแวกนั้น แต่เราที่มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งกลับไปแล้วอยู่ไกลหน่อยเลยต้องกลับคนเดียว เรากดแอปเรียกแท็กซี่แต่แอปเหมือนจะงอแงไม่มีคันไหนรับเลยทั้งที่อยู่ริมถนนใหญ่ สุดท้ายเราต้องเดินออกมาโบกแท็กซี่ข้างถนน ประมาณห้าทุ่มนิดๆมีแท็กซี่คันหนึ่งจอดรับ เราเปิดประตูขึ้นไปทันที คนขับเป็นผู้ชายวัยกลางคนใส่หมวกแก๊ปเสื้อเชิ้ตลายทางหน้าตาดูธรรมดา ตอนขึ้นรถก็ไม่มีอะไรเขายิ้มให้เราก็บอกจุดหมาย เขาพยักหน้าขับออกไปเรื่อยๆไม่คุยอะไรเลย ผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีเราเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางมันแปลกๆรถเลี้ยวเข้าเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคย แถมสองข้างทางก็มืดมากไฟถนนไม่มีเลย มีแต่แสงไฟหน้ารถที่ตัดกับหมอกขาวๆด้านหน้า ทุกครั้งที่รถส่ายไปตามทางใจของเราก็สั่นไหว ต้นไม้เริ่มสูงเหมือนขับเข้าสวนยางหรือไม่ก็ป่าอะไรสักอย่าง เราเลยถามพี่เขาว่า พี่ทางนี้ไปทางลัดเหรอคะ แต่เขาไม่ตอบเงียบแล้วขับต่อไป ตอนนั้นเราเริ่มใจไม่ดีแล้ว มือถือก็ไม่มีสัญญาณ พอเหลือบมองนาฬิกาที่ข้อมือก็ใกล้เที่ยงคืนเข้าไปทุกที ใจเริ่มเต้นแรง มือเย็นจนเหงื่อออก ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็เหยียบเบรกกระทันหัน รถจอดนิ่งสนิทกลางถนนแคบๆที่มีแต่หมอกลอยอยู่ สองข้างทางเป็นป่ารกทึบ เขาหันมามองเราผ่านกระจกมองหลัง แล้วพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ลงจากรถ เรานิ่งไปสักพัก อะไรนะพี่ ลงเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเราตกใจมากกำลังจะเปิดประตูหนี เขาก็รีบลงจากรถกระชากเราออกไปลากเราเข้าไปในป่าข้างทาง แต่แล้วอยู่ๆก็มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในป่า เธอยืนนิ่งใบหน้าขาวซีดผมยาวแนบหน้า ชุดของเธอคล้ายชุดนอนเปื้อนดินเปียกๆดวงตาจ้องมาที่พวกเราสองคน พอคนขับแท็กซี่เห็นก็ทำตาโตวิ่งหนีเข้าไปในป่าเหมือนคนเสียสติ เรายืนนิ่งหายใจไม่ทั่วท้อง พอหันไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกทีเธอก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ยืนนิ่งๆกลางป่ามืดๆเรารวบรวมสติวิ่งกลับไปทางที่รถขับเข้ามา ระหว่างวิ่งเราหันหลังกลับไปมองแวบหนึ่ง เธอยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ดวงตาของเธอจ้องเราแบบไม่กระพริบเลย แต่เราไม่รู้จักเธอนะเราไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน เราวิ่งไปไม่กล้าหยุดเลยอากาศเย็นชื้น พอหายใจก็ได้กลิ่นป่ากลิ่นดินกลิ่นใบไม้เปียกๆยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหมือนทางวนซ้ำๆเงาต้นไม้ซ้อนทับสลับกันดูเหมือนกันไปหมด เราพยายามฟังก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันเงียบเหมือนกับมีเราอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เราวิ่งจนรองเท้าข้างหนึ่งหลุดก็ไม่หันกลับไปเก็บ สักพักเราเริ่มเหนื่อยก็เลยหยุดพัก แล้วในตอนนั้นเอง สายตาก็เหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่งทางขวามือ เราเห็นคนขับแท็กซี่คนนั้นนั่งอยู่บนกิ่งของต้นไม้ต้นหนึ่ง มันมีขนาดใหญ่พอที่สองคนจะโอบได้ เขากำลังเอาเถาวัลย์พันกับกิ่งไม้ผูกคอตัวเอง เราไม่รู้ว่าเขามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราถอยหลังเงียบๆหัวใจเต้นแรง มือกับขาสั่นจนอ่อนแรง ในขณะที่เขาผูกเถาวัลย์รอบคอตัวเอง เขาก็หันหน้ามาทางเรายิ้มกว้างดวงตาขาวโพลนเหมือนไม่ใช่คน จากนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงมา ด้วยแรงโน้มถ่วงเถาวัลย์กระชากคอเขาจนตึงแขนขาสะบัด เราผงาดถอยหลังล้มลงไปนั่งกับพื้น น้ำตาเริ่มไหลหัวใจเต้นแรงจนหายใจแทบไม่ออก เราตะเกียกตะกายลุกขึ้นวิ่งไปแบบไร้ทิศทาง ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปทางไหน แต่ตอนนั้นเราแค่อยากออกจากป่าบ้าๆนี้ให้ได้ พอวิ่งมาได้ไม่นานเราก็หยุด ตรงหน้าเรามีเธอคนนั้นยืนอยู่ ผู้หญิงคนเดิมใบหน้าขาวซีดผมยาวแนบหน้า เธอพูดขึ้นเบาๆเสียงแหบแห้งว่า
มึงจำกูไม่ได้ใช่ไหม
เรายืนขาแข็งมือเย็นหัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ประโยคที่เธอพูดเมื่อกี้มันแทงเข้ามากลางอก โดยเราไม่เข้าใจเลยว่าหมายถึงอะไร เราพยายามมองหน้าเธอแต่ผมยาวแนบใบหน้านั้นบดบังไปครึ่งหนึ่ง ดวงตาที่มองมาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอาฆาตและความเจ็บปวดปนกันอยู่
มึงจำกูไม่ได้จริงๆเหรอ
เธอพูดเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ เราค่อยๆถอยหลังก้าวทีละนิด ไม่กล้ากระพริบตาด้วยซ้ำ
เราไม่รู้จักเธอ เราไม่ได้ทำอะไร
เราพูดออกไปเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเอง แต่เธอกลับหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบที่ฟังแล้วเหมือนคนเจ็บจนไม่รู้จะร้องหรือหัวเราะดี
ไม่รู้จัก เลยแย่งแฟนกูใช่ไหม
เรานิ่งไปทันที เธอพูดต่อช้าๆชัดถ้อยชัดคำ
ถ้ามึงไม่เข้ามาเขาก็คงไม่เปลี่ยนไป ถ้ามึงไม่ทักเขาไม่แชทหากันตอนเด็กๆเขาก็คงไม่เลิกกับกู
ตอนนั้นเราสับสนหนักมากเธอกำลังพูดถึงใคร ใครคือแฟนเธอ เราเคยยุ่งกับใครที่มีแฟนแล้วเหรอ สมองเราหมุนเตียวๆพยายามนึกถึงชื่อคนในอดีต แล้วอยู่ดีๆภาพผู้ชายคนหนึ่งก็ลอยขึ้นมา ตั้ม ชื่อหลุดออกมาจากปากเราโดยไม่รู้ตัว ใช่ ผู้ชายที่เคยทำงานอยู่ในออฟฟิศเดียวกันเมื่อสองปีก่อน เราเคยคุยกับเขาไปพักหนึ่งแบบที่คิดว่าเขาโสดเพราะเขาไม่เคยพูดเรื่องแฟนเลย เราเคยไปกินข้าวด้วยกัน เคยแชทตอนเด็กๆเคยมีอะไรเกินเลยกันนิดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็หายไปเฉยๆลาออกจากงาน เราก็ไม่ได้คิดอะไรต่อเพราะมันไม่ได้จริงจัง
มึงนึกออกแล้วใช่ไหม
เธอเสียงสั่น ดวงตาแดงวาบเหมือนมีเลือดซึมออกจากขอบตา พอเราถอยหลังเธอก็ก้าวตามมา
เพราะมึงเขากับกูถึงทะเลาะกัน กูหนีออกจากบ้านคืนนั้นกูเสียใจจนไม่รู้จะไปไหน แล้วกูก็ต้องมาเจอกับไอ้เฮียแท็กซี่คนนั้น มันขับพากูเข้าป่าข่มขืนกู แล้วกูก็ผูกคอตายตรงนี้แหละ แต่วันนี้กูได้แก้แค้นมันแล้ว
เธอหันหน้ามองไปทางที่ร่างของคนขับแท็กซี่แขวนคออยู่ แล้วเธอก็หันกลับมาหาเรา
เหลือแค่มึง คนที่ทำให้ชีวิตกูพัง
มือของเธอยกขึ้นช้าๆตรงมาทางคอของเรา เรากรีดร้องลั่นป่า เสียงกรีดร้องของเราสะท้อนก้องในป่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ผู้หญิงคนนั้นเธอยังยืนอยู่ตรงหน้า
ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยมึงหรอก
เราถอยหลังไปชนกับต้นไม้ ทรุดตัวลงหอบหายใจเหงื่อเปียกชุ่มแผ่นหลัง เธอเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเรา สายตาเธอไม่ใช่ผีที่น่ากลัวแบบที่เราเคยได้ยินจากในเรื่องเล่า มันเป็นสายตาของคนเจ็บปวดคนที่ถูกทำลายจนไม่มีอะไรเหลือ เธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดอีกว่า
คนขับแท็กซี่ไอ้เลวนั้นมันย่ำยีกูเพราะมึงคนเดียว กูจะให้มึงเฝ้าป่าแห่งนี้ไปพร้อมกันกับกู
เรารีบลุกขึ้นหมุนตัวจะวิ่งหนี แต่เจอแรงมหาศาลกระชากคอเสื้อจากด้านหลัง เราล้มหน้าคว่ำไปทั้งตัวหน้าแนบดินโคลนหายใจไม่ออก แล้วอยู่ๆก็มีมือมากระชากขาเราลากไปกับพื้นเป็นทางยาว เราตะเกียกตะกายพยายามคว้ากิ่งไม้โขดหินหรืออะไรสักอย่างแต่มันไม่มีเลย เรารู้สึกเหมือนถูกบีบคอหายใจไม่ออก พอหยุดลากเธอก็ยื่นหน้าเข้ามาไกลมากจนหน้าผากเธอแตะกับหน้าผากเรา มันเย็นเย็นอย่าเยือก เย็นเหมือนกับจะทะลุเข้าไปในกระดูก
อยู่ตรงนี้แหละ
จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบไป ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนจะหมดสติคือเงาร่างของเธอกำลังปีนกลับขึ้นต้นไม้ไปอย่างช้าๆเหมือนสัตว์ที่ค่อยๆคลานกลับ เราฟื้นขึ้นมาท่ามกลางความมืด มือทั้งสองข้างจิกพื้นดินเปียกแฉะหนาวเหน็บจนเหมือนมือชา เราพยายามขยับตัวลุกขึ้นแต่ทุกส่วนของร่างกายมันอ่อนแรงไปหมด เราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง พอหันไปมองก็ไม่มีใคร ตอนนั้นมีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเลื้อยลงมาจากบนต้นไม้ ไม่ใช่เถาวัลย์ มันเหมือนผมสีดำยาวเปียกชื้นเป็นพวงพวง ตามมาด้วยเสียงหยดน้ำ แม่ แม่ตรงไหล่เรา พอเงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้นกำลังห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้ที่อยู่เหนือหัวเรา ใบหน้าเธอกลับหัวลงมาดวงตาขาวโพลนเห็นแต่เส้นเลือดสีแดง ปากแสยะยิ้มดูน่าสยดสยอง เราสะบัดตัววิ่งหนีแต่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหมือนวนอยู่ที่เดิม แสงจันทร์ที่เคยส่องลอดลงมาผ่านกิ่งไม้ก็ดับหายไปหมด เราชะงักอยู่ตรงกลางป่าทึบ เห็นสิ่งหนึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นกระเป๋าสะพายข้างของผู้หญิง มันเก่าซีดเปื้อนดินจนสีเปลี่ยน เราไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นถึงเดินไปหยิบมัน แต่มือมันยื่นออกไปเอง มือที่สั่นและเย็นเหมือนน้ำแข็งค่อยๆเปิดซิปมันออกมา เรารู้สึกได้ถึงกลิ่นเปรี้ยวฉุนเชิญที่โชยออกมา ข้างในมันมีของแค่ไม่กี่อย่าง ลิปสติกสีแดงที่เหมือนถูกใช้จนหักครึ่ง โทรศัพท์ปุ่มกดรุ่นเก่าที่มีจอแตกเป็นเส้นยาว และรูปถ่ายใบหนึ่งที่เปื้อนดินจนขอบย่น แต่ใบหน้าในภาพนั้นยังชัดเจนพอที่เราจะจำได้ มันเป็นรูปเธอกับแฟนของเธอ ตำ เรายืนนิ่งแทบจะหยุดหายใจ ตอนนั้นเองก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากด้านหลัง
รู้หรือยัง ว่ามึงเคยเอาอะไรไปจากกู
เราหันขวับไปมองก็ไม่เห็นอะไร เราตั้งสติตัดสินใจวิ่งหนีต่อถึงแม้ว่าแรงเหลือน้อยเต็มที เสียงฝีเท้าของเรากระทบพื้นใบไม้แห้งสลับกับเสียงหอบดังฝืดฟาด เราไม่รู้แล้วว่าตัวเองวิ่งมานานแค่ไหน เส้นทางในป่าดำมืดไปหมด รู้แค่ว่าต้องหนีให้ไกลจากที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุด
อย่าตามมานะ อย่าตามมานะ
เราพูดในใจเหมือนสวดมนต์ แต่แล้วเราก็สะดุดรากไม้ล้มลงไปเต็มแรง หัวเข่ากระแทกพื้นจนเลือดไหลซิบๆยังไม่ทันที่จะลุกเสียงกระซิบแผ่วๆก็ลอยมาตามลม
แพร อยู่กับฉัน มาอยู่ด้วยกัน
เราเบิกตากว้างหอบหายใจแรงหันไปมองข้างหลัง ก็เห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดคล้ายกับกำลังคลานเข้ามาด้วยร่างกายที่บิดเบี้ยว เรากรีดร้องพยายามลุกขึ้น แต่ก่อนที่จะได้หนีต่อก็มีเสียงสวดมนต์แผ่วเบาลอยมาตามลม นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงนั้นขัดกับบรรยากาศหลอนอย่างสิ้นเชิงเหมือนแสงสว่างจางๆผุดขึ้นมากลางความมืด เราวิ่งตามเสียงนั้นไป จนเห็นพระธุดงค์รูปร่างผอมสูงกำลังนั่งปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของท่านสงบนิ่งเหมือนไม่รู้ไม่เห็นสิ่งรอบตัว
ช่วย ช่วยด้วยค่ะ
เราทรุดลงร้องไห้ ท่านลืมตาขึ้นช้าๆแล้วพูดว่า เธอตามมา ท่านพูดเบาๆก่อนจะเริ่มสวดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆท่านใดนั้น ลมแรงก็หอบใบไม้ทั้งป่าหมุนวน เสียงหวีดร้องของเธอดังลั่นจนสะเทือนไปทั้งป่า เราหันไปมองเห็นเธอที่ยืนห่างออกไปไม่กี่ก้าวแต่เธอไม่สามารถขยับเข้ามาไกลได้ ไปเสียเถิดกรรมใครก็กรรมของมัน พอพระท่านพูดจบเธอก็จ้องเราอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆหายวับไปกับเงามืดของป่า แล้วพระธุดงค์ท่านก็พาเราออกจากป่า ใช้ทางเล็กๆที่เราไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำจนมาถึงถนนใหญ่เราก็ขอบคุณท่านทั้งน้ำตา แล้วรีบกลับบ้านในทันที แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น ตั้งแต่คืนนั้นทุกครั้งที่เราหลับตาเธอจะมาหาในความฝัน บางคืนเธอยืนอยู่ปลายเตียง บางคืนมานั่งกอดเข่าที่มุมห้อง หรือบางคืนก็มายืนมองเราด้วยสายตาแดงก่ำแต่เธอไม่เคยพูดอะไรออกมาอีกเลย มีเพียงสายตาที่ทำให้เรานอนไม่หลับ ไม่ว่าจะย้ายบ้านเปลี่ยนที่นอนก็ยังฝันถึงเธออยู่ดี ฝันเหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมา เราไม่รู้ว่าต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือเธอรออะไรบางอย่างจากเรา หรืออาจจะรอวันที่เราจะไปอยู่กับเธอจริงๆก็เป็นได้ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง